เวลาดูว่าคนมันมักจะมีแบบเรื่องมา
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะดิฉันฝนพราวไพรบุญรวมขณะนี้เราก็ยังอยู่กันที่บวรสันติอโศกกันอยู่นะคะ ซึ่งเมื่อครู่ค่ะที่ได้แจ้งให้ท่านผู้รับชมได้รับทราบนะคะเพราะเราไปติดตามว่าการประชุม ค่ะพอดีท่านเดินมาพอดีเลยนะคะค่ะเจริญธรรมค่ะ
ครับเจริญธรรมครับ
ค่ะพุทธนะคะเมื่อสักครู่ที่มีการประชุมผู้ค้า พืชผักหรือผู้ค้าชาวตลาดบุญนิยมค่ะสถานการณ์เป็นยังไงนะคะพอจะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
โอ้ ครับได้ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้รับชมมาแล้วนะคะ3ท่าน โปรดขอความกรุณานะคะช่วยแจ้งผลของการรับชมและรับฟังให้เราทราบด้วยนะคะทั้งภาพและเสียงเป็นอย่างไรค่ะขอขอบพระคุณค่ะถ้าเช่นนั้นขอเชิญรับฟังข้าพุทธนะคะว่าคณะกรรมการบวรสันติอโศกนะคะว่าการประชุมเมื่อครู่เป็นการประชุมอะไรที่เร่งด่วนกันปานนั้นค่ะเชิญค่ะ
ครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นการประชุมผู้ค้าพืชผักผลไม้ตลาดนัดไร้สารพิษวันเสาร์อาทิตย์นะครับของชุมชนสันติอโศกนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านคงทราบนะครับเมื่อวานมีประกาศของกทมนะครับว่า เกี่ยวกับการระงับนะครับการเข้าไปในสถานที่ตั้ง 25-26 รายการเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็รวมไปถึงพวกตลาดนัดด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ส่งผลกระทบมาถึงตลาดนัดของพวกเราตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เลยนโยบายของกทมก็คือว่า อะไรนะครับมีข้อหนึ่งที่เขาเรียก social distancing นะครับคือ เหมือนกับว่าป้องกันให้อยู่ห่างกันนะครับพยายามไม่ให้ประชาชนออกนอกบ้าน นะครับแล้วก็ อะไรฮะ ให้อยู่ห่างกันเพื่อนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้เชื้อโควิดมันระบาดนะครับอันนี้เราก็อยากจะสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ด้วยการที่ เราจะทำยังไงให้เกิดความแออัดนะครับน้อยที่สุดนะครับ ก็เลยคิดกันนะครับว่า เป็นไปได้ไหมว่าถ้าเป็นว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับที่เราเคยขายเนี่ยลูกค้าแน่นมาก นะครับแล้วถ้าเราจะกระจายนะครับ พ่อค้าแม่ค้าไปขายวันอื่นด้วย ในวันธรรมดาหรืออะไรพวกนี้มันจะช่วยลดความแออัดของผู้ค้าที่มาซื้อตลาดนะครับ ก็เลย หารือกันนะครับเรียกประชุมเหมือนกับเป็นกรณีพิเศษว่า เป็นไปได้ไหมว่าถ้าจะให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับเขาไปขายวันอื่นบ้าง สรุปที่ประชุมก็คิดว่า ของเราเนี่ยต้องบอกว่าสัญลักษณ์ของเราคือตลาดนัด ไร้สารพิษวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นลูกค้ารับทราบมานานแล้วนะครับตรงนี้ก็เลยเขาคิดว่า อยากจะคงรูปแบบนี้ไว้ให้เป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทาง กรรมการชุมชนนะครับจะมีมติว่า ให้ปิดตลาดนะครับสมมุติว่าได้ข้อมูลมานะครับหรือมีกฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะว่าถ้าเกิด ตลาดเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับควบคุมไม่ได้แล้วจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องปิดตลาดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราดูอยู่เนี่ยนะครับ ถามว่าเราเสี่ยงไหมนะครับก็ต้องบอกว่าหลายคนก็เห็นว่าเราค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าเรามีลูกค้าตลาดตรงนี้เยอะ แต่ทีนี้ก็อย่างที่นะครับ พวกเราก็ทราบกันว่าพ่อครูก็บอกว่าก็อยากจะให้ช่วยประชาชนให้มากที่สุด เพราะเท่าที่เราดูเนี่ยนะครับถ้าเราป้องกันให้มากที่สุดโดยการที่ ลูกค้าก่อนที่จะเข้าตลาดนะครับเราจะกำหนดให้ลูกค้าต้องล้างมือ นะครับสวมหน้ากากนะครับ แล้วก็ ถ้ามีเครื่องวัดอุณหภูมิเราก็จะวัดด้วยแต่ตอนนี้เรามีเครื่องวัดเครื่องเดียวนะครับเราก็ไปวัดที่ปากซอย46นะครับ แต่ถ้าจุดอื่นนะครับตอนนี้เรามีอยู่3จุดจุดอื่นก็จะเน้นเรื่องของการล้างมือแล้วก็สวมหน้ากากเป็นหลักนะครับซึ่งตรงนี้เท่าที่ดูนะครับเราก็คิดว่าลูกค้าก็ให้ความร่วมมือดี นะครับผมว่า 99% นี้ก็ ให้ความร่วมมือดีแล้วก็รู้สึกชอบ ว่าเรามีการคัดกรองนะครับมีการ ระวังป้องกันดีนะครับเขารู้สึกมั่นใจอุ่นใจเขาก็อยากให้จัดตลาดนี้ไปอีกเพราะเขาก็ห่วงว่าตลาดนี้จะปิดนะครับเราก็บอกว่า เราก็พยายามทำให้มากที่สุดนะครับถ้ามันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับการระบาดมันมีมากจริงๆ อันนั้นเราก็ค่อยจำเป็นเราถึงจะปิดนะครับแต่ตอนนี้คิดว่าก็ยังอยู่เราคิดว่ายังอยู่ในวิสัยที่เราพอจะเอาได้อยู่นะครับ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะจากการที่เราได้สังเกตการณ์ในช่วงวันนี้นะคะที่พี่น้องเราได้เดินมากันในวันนี้นะคะ หลายที่เลยค่ะมาจากทั้งต่างจังหวัดก็มีนะคะ
ครับ
มาจากในกรุงเทพมหานครอย่างเช่นสีลมนนทบุรีหลายพื้นที่เลยค่ะ
ครับ
กรุงฝั่งธนก็
ครับ
มาไกลกันพอสมควร
ครับครับ
นะคะแล้วก็หิ้วกระเป๋าหิ้วยามหิ้วอะไรมา
ครับ
บอกว่าอย่างน้อยก็ทานได้กันเป็นอาทิตย์ละค่ะพอมาสต็อกกันซึ่ง
ครับก็ซื้อกันไปส่วนใหญ่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเท่าที่สอบถามนะครับอันนี้ก็มีมาจากสมุทรปราการก็มีมานะครับหรือจากอะไรนะครับธัญบุรียังมีมาเลยนะครับมาจาก
ค่ะ อืม อืม
<laughs> ทางปทุมธานีทางโน้นมาไกลเพราะเขาก็เชื่อมั่นพืชผักไร้สารพิษของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ค่ะ อือฮะ
พอเข้ามาแล้วก็เห็นมาตรการที่เราป้องกันคัดกรองเขาก็พึงพอใจเขาก็อยากให้มีอยู่นานๆเขาบอกอย่าเพิ่งปิดนะครับ
<laughs> ก็เหมือนว่าจะฝากขอฝากความหวังไว้กับที่นี่ด้วยนะคะ
<laughs> นะครับ ครับ ครับ ซึ่งกรรมการเราก็บอกว่าถ้ามันไม่มีเหตุอะไรจริงๆนะครับเราก็จะไม่ปิดหรอกครับเราก็พยายามจะ
อืม
ช่วยประชาชนให้มากที่สุดเพราะตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ข่าวประชาชนไปแย่งกันซื้อข้าวซื้อของกักตุนสินค้าไว้เนี่ยเยอะมากนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะทีนี้ถ้าเป็นพืชผักยิ่งหายากใหญ่นะครับพอลูกค้าส่วนใหญ่รู้ว่าที่นี่เรามีเปิดเนี่ยนะครับ บางรายไม่เคยมาเลยนะครับผมก็ยังเจอว่าเขาเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเพราะเขาได้ยินเปิด YouTube ดูรู้ว่าตรงนี้มีพืชผักไร้สารพิษขายก็มานะครับอันนี้ก็
ค่ะ
จะแสดงให้เห็นว่าทางชุมชนอโศกเราเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับ
ค่ะอีกนิดนึงนะคะเหมือนว่าความพร้อมที่พี่น้องผู้ค้าเองนะคะพ่อค้าแม่ค้าพืชผักไร้สารพิษเหล่านี้นะคะเห็นว่าแหล่งต้นน้ำแหล่งผลิตก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนัก
ครับ
นะคะแถบปริมณฑลนี้เป็นความจริงหรือเปล่าคะ
ครับก็จริงครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ขายกันมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นทาง โดยหลักนะครับก็จะเป็นญาติธรรมเรานะครับซึ่งปกติที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกก็จะเป็นญาติธรรมที่ต้องมาฟังธรรมวันอาทิตย์อยู่แล้ว นะครับก็เลยเอาผักผลไม้ของตัวเองผลผลิตที่ตัวเองมีในสวนนั่นนะครับที่ตัวเองปลูกอยู่แล้วเอามาขายด้วย
ตัวเองทานด้วยแล้วก็ที่เหลือก็เอามา
ตัวเองทานด้วยแล้วก็ที่เหลือก็เอามาขายด้วยเอามาขึ้นศาลาด้วยนะครับ
ขาย ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าเขาก็แทนที่จะมาวัดเฉยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาฟังธรรมอย่างเดียวเขาก็มีผลผลิตมาขายก็เหมือนเป็นค่ารถนะครับแล้วก็อยู่แถบๆนี้แหละครับนนทบุรีสมุทรปราการนะครับแถบนี้แถวปทุมธานีแถวลพบุรีอะไรพวกเนี้ย
กาญจนบุรี เมืองกาญนี่ก็มีใช่ไหม
มีครับเมืองกาญก็มี
ค่ะเห็นว่ามีศิษย์เก่าด้วยใช่ไหมคะเห็นว่ามีศิษย์เก่าด้วยซึ่ง
โอ้ตอนนี้มีเยอะเลยครับ
ญาติธรรมนี่ญาติธรรมบางท่านนี่เสียชีวิตไปแล้วพ่อแม่นี่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ครับลูกก็ทำต่อ
ลูกก็ทำต่อนะคะเห็นว่ายังมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นน้ำพริก
ครับ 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 ครับครับ ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาบางทีมันไม่ใช่แค่พืชผักอย่างเดียวเนาะ
ครับครับ
มีผลิตภัณฑ์ที่เขาได้แปรรูปกันมาบ้างแล้ว
ครับใช่ใช่ใช่
ด้วยค่ะแล้วตรงนี้ค่ะท้ายที่สุดนี้อาค่าพุทธจะมี แรงผลักดันยืนยันกำลังใจของตัวเองและผู้ค้า
อือฮึ
เพื่อตอบรับแต่ให้ความมั่นใจแก่ผู้ที่จะเข้ามาให้ความไว้วางใจณตอนนี้ที่ชมอยู่อย่างไรบ้างคะค่ะ
โอ้ครับ ถ้าในส่วนของ
หรือจะขอความร่วมมืออย่างไรก็เชิญเลยค่ะ
ครับ ก็ในส่วนของผู้ค้าเองนะครับเราก็เพิ่งคุยกันเมื่อกี้นะครับทุกคนก็ทราบถึงปัญหาดีนะครับทุกคนก็อยากจะ ช่วยกันนะครับป้องกันระวังป้องกัน นะครับไอ้เรื่องของการสวมหน้ากากล้างมืออะไรนี้อันนี้ก็ต้องถือว่าพวกเราก็ทำก็ได้เป็นอย่างดีนะครับจะตอนนี้ที่จะรณรงค์เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของการที่ ทำอย่างไรที่จะให้ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยไม่รุมกันเข้าไปที่หน้าโต๊ะนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าลูกค้าเองก็กลัวว่าของจะหมด นะครับก็ค่อนข้างจะไปยืนออกันนะครับก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะให้ลูกค้าเข้าคิวกันนะครับยืนให้ห่างกันนะครับเพื่อว่า จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อระบาดตรงนี้อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของลูกค้าเองเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเรามีการคัดกรองเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าลูกค้าที่หลุดเข้าไปเนี่ยนะครับทุกคนก็จะล้างมือแล้วก็สวมหน้ากากซึ่งก็ถือว่าเป็นการป้องกันเท่าที่เราทำได้นะครับหรือแม้แต่การใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะครับแม้ว่ามันจะไม่สามารถยืนยันได้ 100% แต่นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเราก็อยากให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุดนะครับอย่างที่พ่อครูพาพวกเราทำนั่นแหละนะครับเว้นแต่ว่าเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับมันมีเชื้อระบาดเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเกิดมันทราบขึ้นมาอันนั้น มันหมดทางเราก็ต้องจำยอมนะครับครับผม
ค่ะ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 ขอบพระคุณนะคะพุทธมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็จากที่อาข้าพุทธได้บอกนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะซึ่ง ก็คงจะตามที่บอกนะคะว่าทางนี้ทางบวรสันติอโศกนะคะทั้งคณะกรรมการและผู้ค้าก็มีความพร้อมที่จะยังมา นำผลผลิตจากการพืชผักไร้สารพิษนะคะ มาจำหน่ายที่นี่ในวันเสาร์อาทิตย์อยู่นะคะก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะเพื่อที่จะได้แวะเวียนมาในวันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์และปฏิบัติตามเงื่อนไขทางกติกาของทางตลาดแห่งนี้นะคะก็คือเข้ามา ล้างมือสวมแมสแล้วก็ ยอมที่จะวัดอุณหภูมิกันนะคะและหากท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงก็ เราทุกคนนะคะก็จะพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในบทบาทต่อๆไปนะคะ ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะ บรรยากาศก็เริ่มสงบลงบ้างแล้วนะคะในตลาดบุญนิยมของเราแห่งนี้นะคะ ค่ะก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพ สุขอนามัยของแต่ละท่านให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเพื่อสุขอนามัยของสังคมที่เราจะอยู่ร่วมกันนะคะ ดิฉันฝนพราวไพรบุญรวมก็ขอยุติการรายงานผลสรุปการ ผลสรุปของผู้ค้าพืชผักไร้สารพิษในตลาดบุญนิยมไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ